โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมภูมิแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Minecraft Review Add-on อย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่น ซึ่ง Add-on ที่เราจะไปรีวิวนั่นก็คือ Addon waifu นั่นเองนะครับแล้ว Add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคครับผมก็กลับมาอยู่กับการรีวิว addon อย่างเช่นเคยนะครับผมก็ไม่ได้รีวิวประมาณสามคลิปแล้วมั้งน่าจะใช่นะผม สามสี่ คลิปนี่แหละสักสักคลิปนี่แหละนะครับโอเคก็คาแต่ไปรีวิว mod ในคอมนะครับผมก็เวอร์ชันมือถือก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับครั้งนี้ครับผมก็เป็นเป็นการอัปเดตของ addon waifu นั่นเองนะผมซึ่ง addon เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับประมาณน่าจะ สองสาม เดือนที่แล้วไม่ก็อ่าสี่ ห้า หก เดือนที่แล้วไม่รู้แหละนะครับผมก็ <laughs> ลืมหมดแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาเตรียมการ addon เนี่ยใส่ของวาง เอ็น พี ซี ทุกอย่างเนี่ยทั้งวัน <laughs> หนึ่งวันเต็มๆนะครับผมบอกเลยบอกเลยว่ามันของมันเยอะไม่ใช่อะไรของมันเยอะมากนะครับผมก็ผมก็เลยใช้เวลาเตรียมการนานเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะซึ่งรูปภาพเนี่ยไอ้ painting เนี่ยนะครับก็ไอเทมนี้เลยนะครับผมเนี่ยไอเทม Minecraft ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมก็มันจะมีเนี่ยรูปเพิ่มมาสักหน่อยนะครับผมก็จะมีรูปใหม่ๆมานะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะน่าจะเป็นรูปเก่าๆบ้างใหม่บ้างนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ารูปไหนใหม่รูปไหนเก่านะครับผมคือลืมหมดแล้วอ่ะ addon เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่ารูปภาพก็ดูกันเอาเองนะว่ามีตัวอะไรบ้างมาพูดถึงเรื่องของ waifu กันนะครับผมซึ่งตัวของ waifu เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมนะผมก็จะมีแบบว่าสายที่ต่างกันไปนะครับซึ่งเขาอัปเดตมาเพิ่มด้วยนะครับผมซึ่งจะอัปเดตอะไรบ้างมามาดูกันเลยนะครับก็อย่างแรกเลยผมก็จะเป็นนี่เลยกล่อง Newbie waifu นั่นเองก็จะเป็น waifu ฝึกหัดนะครับผมอ่าก็คือว่า waifu ฝึกหัดเนี่ยก็จะมีไข่ spawn ตามนี้นะครับแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิแปลว่ามีลูกศรเนี่ยลูกศรเหมือนหรือว่าธงหรือว่าโล่ก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยไอ้สี่ทิศตรงเนี้ยนะครับอ่าเห็นปะไอ้เขียวๆเนี่ยไอ้สี่ทิศตรงเนี้ยนะครับอ่าซึ่ง waifu ฝึกหัดเนี่ยก็หาได้ตามแบบว่ากล่องธรรมดามั้งน่าจะใช่นะครับผมอ่าเป็นกล่องเริ่มต้นก็มีนะกล่องเริ่มต้นอ่าตอนเราเข้าเกม Minecraft อ่ะก็ถ้าเราเปิดกล่องเริ่มต้นไปด้วยก็จะมีไข่ waifu มาให้ด้วยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่แหละไอ้พวก waifu อ่าฝึกหัดเนี่ยมันจะหาได้ตามกล่องทั่วไปนะครับโอเคซึ่งก็ waifu ฝึกหัดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมาทีละตัวไม่ไม่ดิผมรีวิวไม่หมดหรอกเอาตรง <laughs> รีวิวไม่หมดจริงๆนะครับอ่าเอาสักสักสามสี่ตัวห้าหกตัวประมาณนี้แล้วกันโอเคมาตัวแรกก็จะเป็นกูเลมนะครับผมเป็นฝึกหัดนั่นเองนะครับอ่าตามนี้แล้วมันก็จะมีตราอะไรตรงนี้ด้วยเหมือนไอเทมเลยนะครับเนี่ยเหมือนไอเทมตรงนี้เลยนะครับจะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่า waifu แต่ละตัวแบบว่าเป็น waifu ฝึกหัดนะครับผมอ่าก็เคยรู้จักตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมอ่าตามนี้ซึ่ง waifu ฝึกหัดเนี่ยเราสามารถ tame มันได้ด้วยนะครับโดยการใช้ดาบไม้นะครับผมนี่ดาบไม้นะครับดาบไม้นะเห็นปะอ่า อ่าตามนี้นะครับผมก็แล้วเราสามารถให้มันนั่งได้ด้วยนะโดยการกดย่อแล้วกดคลิกนะครับผมอ่าตามนี้ตอนนั่งก็จะเก็บดาบตอนยืนก็จะถือดาบประมาณนี้นะครับซึ่งฝึกหัดนี่ก็ยังกระจอกกระจอกอยู่นะก็มันก็แค่ดาบไม้อะมันก็ไม่มีอะไรมากก็ของต้นเกมนั่นแหละนะแล้วก็สามารถใช้เกราะหนังเนี่ยเนี่ยใช้เกราะหนังครับผมใส่เข้าไปได้นะผมอ่าเป็นเกราะหนังเพิ่มเกราะนั่นเองนะครับแล้วก็โทเทมน่าจะเพิ่มอ่าพลังโจมตีนะครับอ่าไม่ใช่ฮิวเลือดนะจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับตามนี้ละกันโอเค นั่ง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 อ่ะมาถึงกล่องใหญ่ <laughs> สี่กล่องนี้นะผมเนี่ยกล่องพวกนี้แหละผมบอกเลยในกล่องเนี่ยเป็นสิ่งที่เตรียมของเตรียมการนานมากบอกเลยว่านานจริงๆเลิกพูดดิเฮ้ยโอเคเริ่มจากกล่องตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเรียงจากกล่องนี้ไปนี่แล้วก็นี่ไปนี่แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันจากนี่มานี่แล้วก็จากนี่ก็มานี่นะครับโอเคตามนี้มากล่องแรกผมก็จะเป็น balance card นะครับผมก็จะเป็นคาร์ดสากลก็คือว่าคาร์ดที่แบบว่าสมดุลทุกอย่างอะพลังโจมตี speed แล้วก็ความถึกก็คือเลือดนะครับผมก็คือว่ามันจะเท่ากันหมดเลยนะครับซึ่งก็จริงๆมันเต็มกล่องอะมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีอีกเยอะเลยนะแต่ว่าผมขี้เกียจใส่มาก็คืออะพอมันเต็มกล่องปุ๊บก็เต็มเท่านั้นพอนะครับผม <laughs> ขี้เกียจใส่มามันเยอะจริงๆนะครับอ่ะซึ่งก็ balance card เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยครับว่าตัวไหนมันเป็น balance card นะครับผมก็จะเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มนะครับผมนี่จะประมาณนี้มันก็เป็นสีน้ำเงินมีทั้งเอ้ยมีมันมีมิตะเพิ่มมาด้วยวะผมไม่ได้รีวิวนานมากก็ตามที่ว่าไปนะผมก็คือ balance card มันไม่ได้มีแค่ในกล่องนี้นะครับจริงๆมันมีอีกเยอะแต่ผมใส่ไม่หมดเออเนี่ยอยู่ตรงไข่เนี่ยนะครับอ่ะเลื่อนลงมาดูดิมันมีเยอะเกินนะผมเนี่ยมันมีข้างล่างอีกเยอะเลยนะครับซึ่งผมใส่มาไม่ได้เพราะเต็มกล่องแล้วขนาดกล่องสองอันนี้ยังรับไม่ไหวเลย <laughs> จริงๆมันเยอะจริงๆนะครับผมโอเคสำหรับ balance card เนี่ยผมจะเอามาสักอ่าสามสี่ห้าตัวละกันประมาณนี้ละกันโอเครู้จักตัวไหนบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับก็จะเป็นมิตะใช่ไหมเนี่ยอ่าตามนี้ผมจากเกมใช่ไหมอ่า นี่ครับผมมิมิคาโดะนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเยอะแยะมากมายสำหรับ waifu สายพวกอ่าเนี่ยทั้งสี่สายทั้งแปดสายพวกเนี้ยก็คือมันจะนับเป็น waifu ธรรมดานะครับผมซึ่ง waifu ธรรมดาเนี่ยเราสามารถใช้ดาบเหล็กแล้วก็เกราะเหล็กในการ tame ได้ครับผมนะอ่าเนี่ยเห็นไหมอ่าตามนี้นะครับเนี่ยอ่าแล้วมันก็จะตามเราด้วยโอ้เกะกะโว้ย <laughs> นั่งก่อนเออแล้วก็เกราะเหล็กนะครับสามารถใส่ได้แล้วก็โทเทมก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะตามนี้เสียงดังชิบหายโอเครีวิวแบบรวดเร็วนะครับผมจะไปกล่องต่อไปกันเลยนะครับ <laughs> ซึ่ง balance card ก็มันก็จะตามที่บอกนะผมก็ทั้ง speed attack แล้วก็ defense นะครับจะเท่ากันหมดเลยนะครับโอเคสายต่อไปก็จะเป็นสาย strength นะครับผมจะเป็นสายพลังโจมตีเยอะกว่าเพื่อนพลังโจมตีเยอะกว่าเพื่อนก็คือมันจะตีแรงกว่าเพื่อนนั่นแหละนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะเอาออกมาสัก สี่ ห้า หก ตัวก็ประมาณนี้แล้วกันหกตัวนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้างเหมือนจะเพิ่มโนมาระกับเนสโกะมามั้งเพราะว่าครั้งที่แล้วผมรีวิวเหมือนจะไม่มีปะผมจำไม่ได้แล้วแหละนะครับอ่ะอันนี้ก็ตัวนี้อันนี้ก็ตัวนี้อันนี้ก็ตัวนี้โนมาระอันนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวนะผมอยากฟังเสียงเนสโกะว่ะขอออกมาไกลๆแป๊บ <laughs> น่ารักชิบหายซึ่งเหมือนเดิมครับผมก็ทุกสายใช้ดาบเหล็กหมด
ありがとうございます。
เพราะมันถือว่าเป็น waifu แบบธรรมดานะครับ อ่าตามนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งก็ใส่เกราะเหล็กเหมือนกันเลยนะครับผมอ่านั่ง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 เดี๋ยวเรารีวิวสายต่อไปกันนะผมก็จะเป็นสาย speed นะซึ่งก็ตามชื่อแล้วมันจะมี speed เยอะกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ anime ก็จะมีประมาณนี้เลยรู้จักตัวไหนบ้างครับผมมีตัวรู้จักหรือเปล่าผมว่าคนที่เป็นสาย waifu จริงๆมันก็คงจะรู้จักตัวแหละ <laughs> เดี๋ยวจะเอาออกมาสัก สี่ ห้า หก ตัวละกันประมาณนี้ปั๊บปั๊บปั๊บก็จะมีเหมือนชิโนบุเพิ่มเข้ามาเหมือนจะมีทั้ง Demon Slayer ทั้งวันพีซเข้ามาด้วยนะครับผมโอเคอ่ะอันนี้ก็มิโกอันนี้ก็ blah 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 โคตรรำคาญเลยตรง <laughs> อ่ะก็ tame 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 ไปนะครับผมไปไหนมานี้ก่อน อันนี้จากเกนชินนะครับ โอเค นั่งก่อนแล้วก็ชิโนบุปั๊บสายต่อไปครับผมก็จะเป็นสาย Vitality นะครับผมก็จะเป็นสายที่แบบว่าเลือดเยอะนั่นเองนะครับเน้นเลือดก็คือสายแท้งนั่นแหละโอเคผมก็ได้เลือกออกมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้ไม่ได้เลือกหรอกก็ก็กดกดกดไป <laughs> เนี่ยมันมีเพิ่มไฟไฟมาด้วยนะเนี่ย อ่าตามนี้นะครับผมตอนนี้นะผมก็ blah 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 เยอะแยะมากมายนะครับอ่า tame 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 ก่อนไปไหนไปไหนไปไหน tame ก่อนแล้วก็จะมีนี่ไงนิโคโรบินนะครับ อ่าก็จะเพิ่มมาด้วยซึ่งนิโคโรบินถือดาบ <laughs> นิโคโรบินถือดาบแล้วก็มิมิตะล่าง ล่างหลับนะครับผมหมดแล้วพอแล้ว <laughs> บอกเลยว่าผมไม่ใช่สาย waifu ขนาดนั้นนะก็รู้จักบางตัวแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้จักนะครับเพราะดูดูแต่เมะแนวสู้ไงเออไม่ได้ดูแบบว่าสายแบบสายเมะธรรมดานะครับโอเคกล่องบนคืออะไรครับผมกล่องบนก็จะเป็นสายเหมือนข้างล่างเลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นสายแบบว่าสากลอันนี้ก็ตีแรงอันนี้ speed แล้วก็แทงมันก็จะเปลี่ยนชื่อสายเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็เดลต้านะครับผมอ่าสายอัลฟาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอันนี้เลยเนี่ยผมก็เรียงไว้ให้แล้วเนี่ย balance strength speed แล้วก็ vitality นะครับผมอ่าตามนี้ซึ่งสายธนูนี่ก็มันก็จะมีน้อยกว่าอ่าสายแบบว่าดาบนะครับผมเนี่ยก็จะมีเนี่ยของประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากสายสากลนะผมก็มีใครรู้จักตัวไหนบ้างเอ่ยผมขอออกมาไกลๆก่อนนะผมรำคาญพวกนั้นมากเลย <laughs> โอเคก็อันนี้จะเป็นสายธนูนะผมซึ่งเราต้องเหมือนจะต้องใช้ธนูในการ tame นะอุ้ยธนูเฮ้ยธนูมันเปลี่ยนอันนี้ด้วยว่ะเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยนะครับอ่ะตามนี้เนี่ยมันก็จะถือธนูด้วยนะครับผมอันนี้เอลิเซียอ้าวเอลิเซียพอดีเลยว่ะธนูมันปะเนี่ย <laughs> แล้วก็อ่าตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เอาธนู tame ได้หรือเปล่าวะมันไม่ได้ใช้ธนูนี่หว่ามันใช้ลูกธนูอ่านี่ไงเออประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายธนูอันแรกครับผมก็จะเป็นสายอัลฟาเออนะครับผมก็จะเป็นสายแบบว่าสากลต่อมาก็จะเป็น beta class นะผมก็จะเป็นสายตีแรงนั่นเองนี่ก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่แน่ใจนะผมว่าเขาอัปเดตตัวอะไรมาบ้างนะก็แต่ว่าจะรีวิวให้หมดเลยแล้วกันนะครับโอเคก็ tame ไปโอ้ทีเดียวได้เลยว่ะก็สำหรับสายอ่าอัลฟาไม่ใช่นี่สำหรับสายเบต้าก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มันก็ไม่ได้มีเยอะนะสำหรับพวกสายธนูเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกสายแล้วกันอาจจะไม่ให้แบบมันตี monster โชว์นะเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ <laughs> โอเค อ่ะต่อไปก็จะเป็นแกมมาใช่ไหมอ่าสายแกมมาก็จะเป็นสาย speed นั่นเองอ่ะสายแกมมาก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับแต่ละตัวก็จากเกมด้วยเอาตรงไม่โคตรรำคาญเลย <laughs> ดูดีกว่าจะ tame ได้อะโอเคบอกเลยว่าใครจะเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคิดดีๆนะครับไม่ใช่คิดดีๆแบบว่าจะเอาไปเล่นดีไหมหมายถึงตอนจะไปหา waifu มาคิดดีๆนะเพราะว่ามันรำคาญจริงๆ <laughs> มันก็น่าเล่นแหละนะแต่ว่าคิดดีๆก่อนเอา waifu มาเยอะๆแบบนี้นะผมไม่งั้นคุณจะเป็นประสาทแดกแน่นอนอันสุดท้ายก็จะเป็น Delta class นะครับผมก็จะเป็นสายแท้งนั่นเองสายถึกนะครับก็จะธนูก็ถึกนิดนึงแหละมั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันนะครับผมอันนี้ก็ตัวนี้อันนี้ก็ตัวนี้บาบาบาบลาบลาบลาเยอะแยะนะครับผมอ่าตามนี้ปั๊บ หมดสักทีกับไอ้กล่องพวกนี้โอ้จัดของโคตรนานรีวิวแป๊บเดียว <laughs> เอาจริงๆนะอ่ะไอ้มีมิตะร่างนี้ด้วยว่ะร่างไอ้ใส่แว่นนะครับ เฮ้ยน่ารักดีนะผม เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันก็จะเป็นคลาสของ โอ พี waifu นั่นเอง กับสายธนูก็จะเป็น Omega Class ซึ่งสาย โอ พี เนี่ยนะครับสาย โอ พี มันต้องใช้ดาบเพชรนะครับผมในการ tame นะครับ ซึ่ง โอ พี waifu ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีแค่ ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะครับ ยี่สิบป่ะวะ ยี่สิบ นั่นแหละ เออผมลืมบอกใช่สาย strength เนี่ยมันจะเป็นชื่อสีแดงนะครับ สาย speed เนี่ยจะเป็นชื่อสีเหลือง อันนี้ก็สายแท้งก็จะเป็นชื่อสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอ่าสายนี้ก็สีนี้อ่าสายนี้ก็สีนี้อ่าแล้วก็สีนี้ก็สีนี้อ่าแล้วก็สายนี้ก็สีนี้เออแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ Omega Class ก็ผมก็จะเป็นสีนี่เลย สี cyan นั่นเองนะครับก็เป็นจะเป็นอ่าฟ้าเข้มปะน่าจะใช่ มาเดี๋ยวเรามาดู โอ พี แต่ละตัวกันนะก็รีวิวแค่นี้พอนะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับผมโอเค ตัวแรกครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผม อ่าภาคภาคไทยด้วยก็น่าจะคนไทย <laughs> แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น VTuber นะพวกนี้น่าจะใช่นะครับผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค ตามนี้นะครับผมนี่ใช้ดาบเพชรในการ tame นะครับไปดูอ่าสายของธนูกันนะครับสำหรับสาย Omega Class ก็จะมีอยู่แค่ ห้า ตัวเองนะครับผมเนี่ยมันไม่มีเยอะเลยนะมาดูตัวแรกกันก็ ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถ tame ได้หลังๆก็เหมือน VTuber จะเยอะขึ้นมั้งก็ลิกะนะครับอ่าแล้วก็ tame ไปได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมก็ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนเดิม <laughs> ที่บอกตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่อะไรกูไม่รู้จักแต่บางตัวก็รู้จักแต่ว่าก็พูดนี่ไอตัวนี้ตัวนี้เหมือนเดิมเลย <laughs> ขี้เกียจเรียกชื่อไม่ใช่เลยหมดไปครับผมสำหรับโอเมก้ากับ โอ พี นะครับมันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะแต่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับโอเค ต่อไปจะเป็น Sigma Class นะครับผมก็สำหรับสายธนูเป็น Sigma Class ส่วนเนี้ยก็จะเป็นสายระดับ Legend นั่นเอง Legend อ่า character ก็คือ Legend waifu นั่นแหละนะครับจะเป็น VTuber นะผมพวก VTuber หลายๆ คนนั่นแหละนะครับผมอ่ามีทั้ง VTuber มีทั้งอันนี้นะครับอ่าตามนี้แหละข้างบนนี่จะเป็น Alter นะส่วนข้างล่างจะเป็น VTuber นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวข้างบนสักประมาณประมาณนี้แล้วกันโอเคปะรีวิวตัวข้างบนก่อนละกันนะครับอ่ะก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้เออสำหรับสาย Legend เนี่ยมันต้องใช้ดาบทองในการ tame นะครับอ่ะดาบทองโคตรกากตามนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเรามาดูพวก VTuber กันนะครับผมนี่ก็สุ่ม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 มา มีใครรู้จัก VTuber ตัวไหนบ้างเปล่านะครับผมก็มาดูกันว่าจะมีใครบ้างนะครับผมนี่ก็จะมีประมาณนี้โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ขี้เกียจรีวิวแล้วมันเยอะมากสำหรับ VTuber ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมก็ไม่รู้จักสักคนเลย <laughs> ก็ไม่ใช่อะไรผมไม่ค่อยตาม VTuber อยู่แล้วนะครับหมดไปนะครับผมสำหรับกล่อง VTuber นะครับก็จัดของตั้งนานรีวิวแป๊บเดียว <laughs> โอเค ต่อไปจะเป็น Summer waifu นะผมแต่ก่อนเนี่ยเราต้องใช้คำสั่งในการอ่าเสกมาใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่ต้องแล้วมันมีไข่มาให้เลยนะครับก็จะมีตามนี้นะมีใครรู้จักตัวไหนบ้างผมก็ตัวซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละนะแต่ว่าเป็นสาย Summer นั่นเอง ซึ่งก็ไข่ของสายไอ้ Summer เนี่ยนะมันก็จะมีตราบิกินี่อยู่รอบๆนะมีสี่มีสี่จุดสี่มุมประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวสักประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวแถวน้ำกันละกันนะครับผมซึ่งสายบิกินี่ก็รีวิวตรงรีวิวตรงน้ำไงมาตอนนี้ก็อยู่ริมไม่ใช่ริมทะเลนะริมคลองน้ำ <laughs> ตามนั้นอ่ะสำหรับสาย summer ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอาจะมีแต่บิกินี่นะครับอ่าโอเคก็สำหรับสาย summer เนี่ยมันเหมือนต้องใช้อ๋อใช้ดาบเหล็กในการ tame นั่นเองนะครับผมนี่ ได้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 อ่าตามนี้จะไปนั่งซ้อนกันทำไมล่ะเฮ้ยไปไหนมานี่เอออาจจะยังไม่พอใจใช่ไหมสำหรับสาย summer นะครับผมอ่ะก็มารีวิวอีกสักแปดตัวแล้วกันเอาให้คุ้มเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับเออประมาณนี้นะครับอ่ะตามนี้นี่ก็ตามนี้อันนี้ก็ตามนี้ตามนี้แล้วก็ไอ้นี่ก็ตามนี้อ่าไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ตามนี้ไปไปไปแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสาย summer นั่นเองก็จะเป็นตัวละครพิเศษนะครับก็ไม่รู้ว่าสาย summer เนี่ยมันสถานะแต่ละตัวเนี่ยมันเท่าไหร่พวก speed พวก attack เนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับผมก็ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับหมดแล้วเว้ย <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นพวก เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับอ่า เอ็น พี ซี พวกนี้คืออะไรครับผม เอ็น พี ซี พวกนี้ซึ่ง เอ็น พี ซี แต่ละตัวพวกนี้ผมก็จะเกิดตาม biome ต่างๆนะครับตัวแรกก็จะเป็น Gamer Villager นะผมมันจะเกิดตามเขตพวกอบอุ่นนะครับผมก็จะเป็นพวกป่าโอ๊กป่าอ่าดำประมาณนั้นนะป่าเนี่ยพวกธรรมดาพวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นป่าโอ๊กดำมั้งแล้วก็ Buzzard Villager นะครับผมน่าจะเกิดประมาณทะเลทรายสวาน่านะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับส่วน Rogue Villager เนี่ยมันจะเกิดพวกทุ่งหญ้า taiga พวกนั้นแหละนะครับผมอ่าตามนั้นโอเคแล้วก็อ่า Wither เอ้ยไม่ใช่ดิ Winter Villager นะครับผมตามชื่อเลยนะ Winter ก็พวกหิมะนั่นแหละนะครับผม taiga หิมะประมาณนั้นอ่ะต่อไปครับผมก็จะเป็น Nameless จะหาได้ตาม Nether ปะน่าใช่ Nether แหละนะครับผมหาได้ตาม Nether นั่นเองนะครับโอเคก็ตัวต่อไปก็จะเป็น King Villager นะครับก็น่าจะเจอตอนช่วงกลางคืนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดที่ไหนนะแต่น่าจะเจอในช่วงกลางคืนอ่ะน่าจะตามหมู่บ้านไม่แน่ใจเท่าไหร่นะผมมันบอกแค่ว่าเกิดในช่วงกลางคืนอ่ะแล้วก็ตัวท้ายผมตามชื่อแล้วผม Summer ก็จะเป็นอ่าแบบว่าไปตามแบบเกิดตามทะเลชายหาดประมาณนั้นแหละซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะขายพวกอ่า waifu ด้วยนะครับผมนี่ waifu แต่ละชนิดนะครับประมาณนี้ละกันแล้วก็ Summer ก็ขายเกี่ยวกับ Summer นะผมอ่าตามนี้ละกันโอเคต่อไปก็จะเป็น เอ็น พี ซี พวกนี้ก็แล้วกันนะผม เอ็น พี ซี พวกนี้มันจะขายอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมตัวแรกก็จะเป็น Enderman กับ Creeper Enderman เนี่ยมันจะขาย Emerald นั่นเองนะผมซึ่งเราสามารถแลก Emerald จากไอตัวนี้ได้นะครับผมรำคาญชิบหายเลยว่ะต่อไปก็จะเป็น Creeper นั่นเองก็จะเอา Emerald เนี่ยมาแลกพวกของพวกนี้นั่นเองนะอุ้ย Emerald แลกอันนี้หรอถ้าเล่นเอาชีวิตรอดธรรมดาถ้าเราต้องการเนี่ยเราสามารถมาแลกอันเนี้ยเนี่ยเอาพวกเนื้อซอมบี้ไม่ก็เอาพวกเนี่ยมันฝรั่ง redstone เฮ้ย redstone หาง่ายนะเออก็เอามาแลกนะผมเราก็จะได้อันนี้มาแต่ผมว่ามันถูกไปว่ะไอโทเทมหรือไอเนี่ย <laughs> มันถูกไปนะครับผมโอเคแล้วก็ไอ้น้องตัวนี้นี่อ่าเหมือนจะขายเกี่ยวกับ waifu เกมเกนชินทั้งนั้นเลยนะไม่มีตัวอื่นนะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ขายอะไรอ๋อมันขาย waifu ที่เกี่ยวกับ Hololive นะครับผมอ่าตามนี้นั่นเองโอเคก็อันนี้เกนชินอันนี้ Hololive นะครับผมส่วนอันนี้อันนี้จะเป็นอ่าพวก VTuber นะครับผมกับ Alter ปะน่าจะใช่นะผมก็เป็น VTuber นั่นแหละประมาณนั้นนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ waifu ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็รายชื่อก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างนะครับในไข่เนี่ยมันก็มีสักตัวนี่แหละที่ผมรีวิวมานะ ถ้าไม่มีก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็รายชื่อก็ตามนั่นแหละโอเคไปแล้วโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว addon waifu นั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับว่าจะตื่นคลิปมาแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับวู้